สวัสดีครับ ก่อนหน้านี้หากเราจะดูปฏิทิน เราต้องไปดูปฏิทินที่แขวนตามฝาผนัง หรือปฏิทินตั้งโต๊ะแบบนี้ใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้ เราสามารถดูปฏิทิน ตามเสื้อที่เราใส่ได้แล้ว ครับผม ผมจะพาทุกท่านไปดูรีวิวการใส่เสื้อปฏิทินกันครับ ตามมาครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ